สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีคนรักในการปลูกต้นทุเรียนนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตพามาดูต้นทุเรียนที่ผมทำการปลูกไว้นะครับทุกคน เรามาดูความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ต้นนี้ผมทำการปลูกไว้โตเร็วมากนะครับทุกคน ด้วยการปลูกแบบอินทรีย์นะครับให้ทุกคนดูนะครับ ฝุ่นที่ผมทำการใส่ก็จะเป็นฝุ่นได้จากการหมักนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเศษหญ้านะครับ เศษใบไม้และก็ที่สำคัญ จะเป็นขี้วัวที่ผมได้ทำการหมักแล้ว ใส่ให้แก่ต้นทุเรียนก็จะโตเร็วนะครับทุกคน เรามาดูกันนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นเสียบยอดนะครับ จะเป็นต้นพันธุ์นะครับที่ผมทำการซื้อนะครับทุกคนแล้วมาปลูกจะเป็นโอชิน้ำดำนะครับ จะเป็นพันธุ์มาเลเซีย เรามาดูนะครับทุกคนความสมบูรณ์ของต้น ใบเขาก็จะเขียว ในการดูแลรักษานะครับทุกคน วิธีการปลูกของผมนะครับ ก็จะเน้นเลยนะครับ ผมจะเน้นฝุ่นทางดินเป็นหลักนะครับ ก็คือเดือนละครั้งหนึ่ง ผมจะทำการให้ฝุ่นหรือว่า สามสัปดาห์ต่อครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เรามาดูรอบๆต้นนะครับ ต้นนี้นะครับอายุนะครับทุกคนก็ประมาณหนึ่งปีสามเดือนนะครับ แต่ว่าต้นโตเร็วมาก แต่ว่าใบก็ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ ผมไม่ได้ทำการฉีดพ่นยาอะไรนะครับ ก็จะสังเกตเห็นใบนะครับ จะมีเพลี้ยขึ้นตามใบ ใบก็จะไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในการแตกยอด ต้นนี้ก็จะแตกยอดดีมากนะครับ เพราะว่าเน้นฝุ่นทางดินเป็นหลักนะครับ แตกยอดตลอดนะครับทุกคน ก็คือในการปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคน ปัญหาที่พบเจอหลักๆเลย ถ้าเป็นในส่วนของใบทุเรียนนะครับ ก็จะมีเพลี้ย เพลี้ยขึ้นตามใบนะครับทุกคน อ่ะ ตัวอย่างนะครับทุกคน เห็นไหมทุกคน จะมีเพลี้ยขึ้นตามใบทุเรียน ซึ่งทำให้ใบทุเรียนของเราไม่สวยนะครับ ใบขดนะครับทุกคน แต่ว่าในส่วนของต้นลำต้นสวยนะครับ โตเร็วในแบบอินทรีย์ ดูในส่วนของกิ่งก้านใบนะครับ ซึ่งในการปลูกนะครับ ผมก็จะปลูกแบบยกโครกนิดหน่อยนะครับทุกคน เรามาดูฝุ่นที่ผมทำการใส่ต้นทุเรียนนะครับ และนอกจากฝุ่นนะครับทุกคนก็คือผมยังทำการใส่กระดูกนะครับทุกคนจะเป็นกระดูกสัตว์นะครับ ใส่ เพื่อเพิ่มธาตุให้ต้นทุเรียนนะครับ ให้โตเร็ว ปลูกแบบอินทรีย์เลยนะครับทุกคน หลักๆก็จะเน้นฝุ่นหมัก และในการรดน้ำนะครับทุกคนการดูแลรักษาการให้น้ำมีส่วนสำคัญมากๆนะครับ ก็คือช่วงนี้ก็ช่วงหน้าแล้งนะครับทุกคน ซึ่งต้นทุเรียนต้องการน้ำเยอะนะครับ ผมทำการให้น้ำอย่างน้อยนะครับ สามวันต่อครั้งหนึ่ง ไม่ให้ต้นทุเรียนขาดน้ำ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อย่างต้นนี้ใบเขาก็จะเขียวนะครับ และก็ส่วนสำคัญแสงแดดนะครับ ในการปลูกต้นทุเรียน ต้องปลูกที่มีแสงแดดเพียงพอนะครับ เพื่อที่ให้ต้นทุเรียนสังเคราะห์แสงนะครับทุกคน ให้ต้นทุเรียนโตเร็ว ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนที่พาทุกๆคนมาดูในวันนี้ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ